สวัสดีค่ะอาจารย์บีนะคะ กลับมาพบกันแล้วนะคะสำหรับการห่างหายไปนานพอสมควรนะคะ ก็ทักทายนะคะ สวัสดีนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ฝากความคิดถึงผ่านการโทรเข้ามาหาผู้สอบถามพูดคุย แล้วก็ท่านที่ส่งไลน์เข้ามานะคะ แล้วก็สั่งสินค้าของอาจารย์บีนะคะ วันนี้ค่ะอาจารย์บีนะคะ ก็มาให้หายคิดถึงกันนะคะ ได้นำคุกครีตัวหนึ่งค่ะ สวยมากตัวนี้นะคะ ก็ comeback กลับมาให้กับทุกท่าน มีการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เพื่อความทนทานมากยิ่งขึ้น และสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ โห เป็นไงคะ สมบูรณ์และ perfect มากนะคะ เป็นรุ่นที่ บอกเลยว่าพัฒนาขึ้นมานะคะ จากรุ่นก่อนๆนะคะ ที่ตรงเนี้ยมีการใส่ตัวหมุดนะคะ ทองเหลืองเพิ่มมากขึ้น เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ทนทาน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็มีการเอ่อเสริมนะคะ ตัวปลอกเข้าไปเพื่อให้แน่นหนานะคะ ข้างในจะเป็นไม้นะคะ อันนี้คือหนังนะคะ เดี๋ยวอาจารย์บีจะมาลง detail ให้ในแต่ละจุดนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆกันก่อนนะคะ ด้ามนะคะ เป็นเขาเช่นเคยนะคะ แต่อันนี้เป็นเขาควายนะคะ ตรงตูดนี้นะคะ ตรงด้ามเนี่ยนะคะ เป็นทองเหลืองนะคะ อันนี้ก็คือกันมีดนะคะที่ออกมานะคะ แข็งแรงทนทานมากนะคะ ใช้ไปจนชั่วชั่วชีวิตและชั่วลูกชั่วหลานนะคะ ก็ยังไม่พังนะคะ เพราะว่างานเน้นงานแบบพรีเมียมเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ งาน handmade นะคะ ขึ้นมือทุกอย่างนะคะนี่ ส่วนด้านหลังนะคะ อ่ะโทษทีค่ะอ่ะ ด้านหลังตรงนี้ นี่ งานของอาจารย์บีนะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ต้องมีความเนี้ยบเป๊ะปังเวอร์วังอลังการนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องคงทนนะคะ เราใช้ใจนะคะในการดูแลลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นใครสั่งงานกับอาจารย์บี ใครซื้อของอาจารย์บีเนี่ย รับประกันว่าคุณจะได้ของเนี้ยบของดีแน่นอนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาที่คุณจ่ายมา ทุกความไว้วางใจนะคะ อาจารย์บีไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ใบเลยนะคะ นี่โหเป็นไงคะ วับแวบแวววาวมากนะคะ ใบนะคะ ความยาวอยู่ประมาณ สิบ นิ้วครึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ มาจนถึงตรงนี้นะคะ สิบ นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนด้ามเนี่ยประมาณ ห้า นิ้วนะคะ ถ้าวัดตรงทองเหลืองด้วยก็ ห้า นิ้วนิดๆนะคะ ก็ถือว่าจับกำลังดีสวยงาม เห็นไหมคะ รูปทรงสวยงามมากนะคะ ให้ดูกันก่อน การตีงานการขึ้นงานนะคะ เนียบมากๆนะคะ ตรงสีเหลืองๆทั้งหมดจะเป็นทองเหลืองแท้ทั้งหมดนะคะ อันนี้ด้ามเป็นเขาควายอย่างที่แจ้งไปนะคะ ให้ดู หลายๆท่านนะคะ ที่เคยติดตามอาจารย์บีพูดในเรื่องของคุกรีเนี่ย ก็จะทราบรายละเอียดและก็ detail พอสมควรอันนี้ ถ้าอาจารย์บีพูดซ้ำก็อย่ารำคาญกันนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านที่ยังไม่เคยติดตาม ยังไม่เคยรับชม และอาจจะมาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ย ก็จะได้ทราบข้อมูลและรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะคะ เหล็กอันนี้อย่างดีนะคะ เป็นเหล็กแหนบอย่างดีนะคะ เอามาตีนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงทนทาน อันนี้เป็นด้ามเขาควายนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เนี่ย สามารถสั่งเป็นไม้ก็ได้ เป็นเขาก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เลย แล้วแต่ความต้องการนะคะ อันนี้ลูกค้าท่านนี้สั่งเป็นเขาควายนะคะ ชอบด้ามเขา อาจารย์บีก็คัดเลือกให้เลยค่ะ นี้มาดูตัวปลอกค่ะ อันนี้ด้านในนะคะ ค่อนข้างแข็งแรง เพราะว่าจะต้องบุด้วยไม้นะคะ อ่า เห็นสองอันนี้ไหมคะ ชักมากกับคาด้านะคะ ดูนะคะ อันนี้โชคดีมากๆค่ะ ลูกค้าได้เผือก ซึ่งเผือกเนี่ยมันก็แล้วแต่ลูกค้าบางท่านนะคะ แล้วแต่บุญวาสนาของคนแล้วกันนะคะ ที่จะได้ มันไม่สามารถเลือกได้นะคะ อ่า ท่านนี้ก็จะได้เผือกไปด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็สามารถเอาไว้รับมีดนะคะ เวลาที่เราใช้แล้วเขาทู่นะคะ ก็จะสามารถช่วยรับได้โดยที่ไม่ต้องไปหาหินรับมีดอะไรใด ๆนะคะ เขาก็จะติดมาที่ตัวมีดเลย ดูค่ะ เผือกยันข้างในอะค่ะ ยันแกนนะคะ สวยงามค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ ขาด้านะคะ ก็เหมือนคล้ายๆมีดแล่มีดเล็กๆนะคะสำหรับตัดหั่นเฉือนแล่เล็กๆนะคะ ก็เป็นการช่วยยังชีพได้นะคะ หรือทำอะไรก็ได้แล้วแต่ความสะดวก นี่นะคะ อันนี้ก็ติดเผือกมานะคะ สวยงามค่ะ แข็งแรงทนทานแน่นหนามากๆนะคะ ใช้เป็นด้ามตัวเดียว เอ่อ เป็นเขาตัวเดียวกันนะคะ อันนี้คือปลอกข้างในเห็นไหมคะ ว่าข้างในจะเป็นโครงไม้ที่ใส่มาแล้วก็หุ้มด้วยหนังอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ค่ะ อ่า ด้านหน้า ปกติเนี่ยหลายๆอันนะคะ ที่อาจารย์บีมาโชว์เนี่ย ก็จะแล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะสั่งนะคะ ก็จะไม่ได้ใส่หมุดทองเหลืองนะคะ แต่อาจารย์บีก็ให้พิเศษกับลูกค้านะคะ ที่มีความปรารถนาและต้องการและไว้วางใจอาจารย์บีนะคะ ก็เลยเลือกที่จะให้ใส่หมุดทองเหลืองเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อให้ความคงทนในการยึดนะคะ แล้วก็ไม่ฉีกขาดง่าย คือตัวที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ขาดง่ายนะคะ แต่อาจารย์บีก็ต้องการเพื่อความสวยงามด้วย เพื่อความคงทนด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็เพิ่มเข้ามานะคะ เพื่อเป็นการล็อกไม่ให้เอ่อเจ้าหนังตรงนี้ค่ะ เวลาถ้าบางคนออกศึกหนักนะคะ สมมุตินะคะ แล้วไปเจอความชื้นนะคะ แล้วมันสามารถเลื่อนหลุดได้ อันนั้นคือมันจะยากมากๆนะคะ แต่มันมีความเป็นไปได้ ก็เลยทำตรงนี้เพิ่มขึ้นมาค่ะ เพื่อให้ตรงนี้มีความแน่นหนามากขึ้นนะคะ เช่นเดี๋ยวอาจารย์บียกตัวอย่าง ปลอกอันนี้เห็นไหมคะ จะไม่มีหมุดทองเหลือง อ่า แต่อาจารย์บีก็ชอบค่ะ แล้วแต่เลยว่าเราจะชอบยังไง แต่อาจารย์บีมีหลายตัวค่ะ นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ อ่า ดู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  เราก็จะเห็นความแตกต่างความโฉบเฉี่ยวต่างกันนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ เหลือนี้จะเป็นหนังแก้วเนี่ย ก็เคยให้ให้ชมไปแล้ว อันนี้ก็จะไม่มีหมุดเหมือนกัน แต่ก็แล้วแต่ อันนี้หนังแท้นะคะ แต่ทำลงแก้วซึ่งจะทำยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไปซื้อที่อื่นลูกค้าอาจจะเจอหนังแก้วที่เป็นหนังเทียมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เหมือนของอาจารย์บีนะคะ ของอาจารย์บีเป็นหนังแท้ๆนะคะ ดูนะคะ มีลายแท้ๆนะคะ กลิ่นหนังแท้นะคะ บอกเลย จะไม่เหมือนเป็นพวก พี ยู พลาสติกเอามาทำเป็นแก้วนะคะ ที่ลูกค้าหลายคนจะกังวลกลัวมันแตกง่ายนี้ไม่แตกนะคะ อ่า อันนี้ให้ชมเฉยๆ แค่แค่ยกตัวอย่างว่าโอเค อันนั้นมีหมุดกับอันนี้ไม่มีหมุดอะไรอย่างงี้นะคะ ให้ดูความแตกต่าง อันนี้ก็จะเป็นทองเหลืองค่ะ งานจะเข้าเนี้ยบมากนะคะ เพราะของอาจารย์บีเนี่ย เอ่อ ราคาสมเหตุสมผลกับสินค้าที่ลูกค้าจะได้รับ ถ้าลูกค้าซื้อกับอาจารย์บีบอกแล้วว่าคุณภาพคุณจะไม่ผิดหวัง คุณโชว์ได้ทุกที่นะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน สินค้าที่ซื้อกับอาจารย์บีนะคะ รับประกันคุณภาพนะคะ ใครสนใจสามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า สี่ เจ็ด นะคะ ติดต่อสอบถามหรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ อาจารย์บียินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ โทรเข้ามาก่อนสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ อยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้าเช่นกันนะคะ เพราะสินค้าทุกตัวมีเจ้าของทุกชิ้นเลือกเจ้าของค่ะ และอาจารย์บีเชื่อว่าลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยน่ารักทุกคนเรายินดีให้บริการกับทุกท่านทุกคนนะคะนะคะ ก็ยินดีมากๆนะคะ วันนี้ค่ะก็มาพบเจอพูดคุยกันให้หายคิดถึงนะคะอ้อด้านหลังค่ะลืมไปนี่ก็คือเป็นหนังเช่นกันนะคะ แล้วก็ลงหมุดนะคะ อันนี้ฝีเย็บดูนะคะ เป็นไงคะเนียบมากนะคะ เย็บด้วยมือนะคะ หุ้มด้วยทองเหลือง มันสวยงามมากค่ะ บอกเลยว่าถ้าคุณมีมีดคุกครีจากอาจารย์บีนะ คุณไม่อายใครนะคะ บอกเลย โชว์ได้สามบ้านแปดบ้านนะคะ ดูถือไปนี่เท่มากนะคะ สะสมก็คือไม่ไม่ไม่ล้าหลังแน่นอน และที่สำคัญยิ่งเก่า ยิ่งอยู่นานยิ่งคลาสสิกนะคะ บอกเลยว่าไม่ตกยุรุ่นแน่นอนนะคะ ดูค่ะ สวยมากๆ คือตัวนี้อาจารย์บีชอบมาก แล้วก็แบบยินดีกับลูกค้าท่านนี้จริงๆ การลูกค้าทุกคนมีดทุกเล่มค่ะจะมีเอกลักษณ์ เฉพาะตัวค่ะนะคะ ของเขาขึ้นอยู่ว่าเจ้าของคือใครด้วยเขาจะมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะคะ ถ้าเจ้าของเป็นทหารตำรวจ หรือแล้วแต่โชคชะตาเนี่ยโอ้โหเขาก็จะได้เอกลักษณ์เฉพาะเขา ซึ่งตัวนี้ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เบียร์ก็จะต้อง ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็จะแพ็คมีดเล่มนี้ส่งให้ถึงมือลูกค้านะคะ เพราะลูกค้าอดทนรอมาแล้วนะคะ ก็จะรีบส่งลูกรักไปให้ลูกค้าถึงมืออย่างสวยงามนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามกันมานะคะ แล้วก็การเป็นห่วงเป็นใยโทรมาสอบถามพูดคุยกันนะคะ หลังไมค์อาจารย์บีก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ อาจารย์บีห่างหายไปแต่ลูกค้าก็ไม่เคยหายคิดถึงอาจารย์บีนะคะกราบขอบพระคุณจริงๆนะคะ ค่ะยังไงก็เดี๋ยวอาจารย์บีมีมีดดีๆนะคะ เดี๋ยวจะมานำเสนอหรืออุปกรณ์อะไรดีๆนะคะ จะมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเพิ่มเติมนะคะ ใครสนใจสินค้าตัวไหนสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า สี่ เจ็ด อาจารย์บียินดีดูแลทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ